เหล่าชาวยิวและปัญญาชนเริ่มทยอยหนี ไม่กี่อาทิตย์หลังจากฮิตเลอร์ขึ้นดำรงตำแหน่ง ชาวยิว 50,000 คนกรูกันออกนอกประเทศ แบโทเบรชเก็บกระเป๋าตั้งแต่ไฟไหม้รัฐสภา ควดไวน์ตามเขาไปติดๆ อาร์โนลด์เชิญแบกกำลังกำกับโอเปร่าอยู่ที่ปารีส มีคนมาแจ้งข่าวว่าเขาถูกไล่ออกจากมหาวิทยาลัยแล้ว เนื่องจากกฎหมายใหม่ไม่อนุญาตให้ชาวยิวสอนหนังสือ นอกจากนี้จะปลอดภัยกว่าถ้านักประพันธ์ไม่กลับเยอรมันเลย อยู่ๆเชิญแบกก็สูญเสียทั้งงานและประเทศไปพร้อมกัน เกบเบลยึดครองหนังสือพิมพ์แบร์ลินเนอร์เทเกบลาตและเปลี่ยนกระบอกเสียงของฝ่ายเสรีให้กลายเป็นแขนขาของพรรคนาซี เขาไล่นักเขียนเก่าออกแทบทั้งหมด วันที่ 10 พฤษภาคม เกบเบลสั่งให้ลูกน้องรวบรวมหนังสือของนักเขียนที่เขาไม่ชอบ ขนไปวางไว้กลางถนนอุนเทอร์เดนลินเดน ด้านหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัย อีกด้านเป็นโรงโอเปร่า ตรงกลางคือซุ้มไฟขนาดใหญ่ที่พวกนาซีก่อขึ้น หนังสือเล่มแล้วเล่มเล่าถูกโยนเข้ากองเพลิง จงมอดไหม้คาร์ล มาร์ก จงมอดไหม้ซิกมุนด์ฟรอยด์ ทั้งเรอมาร์ก มัน ชไวและชีก เล่มแล้วเล่มเล่ากลายเป็นเถ้าธุลี นี่คือการแสดงออกทางสัญลักษณ์อันยิ่งใหญ่ เกบเบิลประกาศ ไม่มีวินาทีไหนอีกแล้วที่เหมาะสมกับการกู่ร้องมากไปกว่านี้ คนหนุ่มเอ๋ยจงตะโกนออกมาสิ นี่คือสุดยอดแห่งการศึกษา จิตวิญญาณของเรากำลังตื่นรู้ จงสรรเสริญศตวรรษนี้ เพราะนี่คือช่วงเวลาแห่งความหฤหรรษ์ ที่ไหนสักแห่งในกองเพลิง วาทะของกวีไฮริชไฮเนอร์กำลังมอดไหม้ เมื่อไหร่ที่พวกเขาเริ่มเผาหนังสือ อีกไม่นานพวกเขาจะเริ่มเผาคน มีอีกหลายคนที่ไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ ส่วนใหญ่คือผู้เฒ่าผู้แก่ที่รู้ดีว่าตนหมดโอกาสหางานทำในประเทศอื่น คนที่ติดอยู่ในเยอรมนีพยายามให้เหตุผลปลอบใจตนเอง เช่น อะไรอะไรคงไม่เลวร้ายขนาดนั้น ความรุนแรงเกิดขึ้นมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนพายุฤดูร้อน คาร์ล ชุกไมเยอร์ นักเขียนบทละครกล่าวว่า ขนาดชาวยิวเองยังเชื่อว่าการทำร้ายทุบตีชาวยิวเป็นเพียงแฟชั่น เป็นการสร้างภาพอย่างหนึ่ง เมื่อไหร่พวกนาซีขึ้นครองอำนาจต้องบริหารประเทศ พฤติกรรมดังกล่าวก็น่าจะทุเลาลง อีกหลายคนเลือกที่จะอยู่เพื่อต่อสู้กับรัฐบาลใหม่ เบลล่าฟรอมเป็นนักข่าวในแวดวงสังคม สนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งรูดอล์ฟ ดีลส์ หัวหน้าเกสตาโป และฮันส์ สเตงเกิล นักเปียโนส่วนตัวของฮิตเลอร์ ฟรอมเป็นชาวยิว ดังนั้นนี่ไม่ใช่ความสำเร็จธรรมดา หล่อนคอยรายงานข่าวความผิดปกติของสังคมเยอรมันให้โลกรับรู้ นักข่าวชาวอเมริกันพยายามเร่งเร้ารัฐบาลของประธานาธิบดีโรสเวลต์ให้ยื่นมือเข้ามาทำอะไรบางอย่าง ถ้าต่างชาติเข้ามาแทรกแซงตอนนี้ คนครึ่งประเทศจะมองพวกเขาเป็นผู้ปลดปล่อย แต่ถ้าเรารอเวลาอีกสักพักแล้วค่อยแทรกแซง เราจะผลักไสคนเยอรมันทั้งประเทศให้รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวต่อต้านพวกเรา เอ็ดการ์ อันเซล มาเลอร์ นักข่าวอเมริกันอีกคนติดอันดับบุคคลอันตรายของพรรคนาซีที่ไม่ช้าจะต้องถูกกำจัด เจ้าหน้าที่สถานทูตพยายามรักษาชีวิตเขาด้วยการขอส่งตัวมาเลอร์ไปอยู่ประเทศอื่น ในวันที่มาเลอร์ขึ้นรถไฟไปจากเบอร์ลินตำรวจเกสตาโปมายืนส่งและพูดหยอกว่าแฮมาเลอร์เมื่อไหร่เราจะได้รับเกียรติต้อนรับคุณอีก ไม่นานหรอกครับเขากล่าวพร้อมรอยยิ้มผมจะกลับมาเยอรมนีอีกแน่นอนแต่คราวนี้จะมาพร้อมกับเพื่อนร่วมชาติสัก2 ล้านคน อีกด้านหนึ่งแวร์เนอร์ฟิงค์นักแสดงตลกประจำคาบาเร่คาตาคอมเบอร์ล้อเลียนเสียดสีรัฐบาลใหม่ของฟืเรอร์ หนหนึ่งระหว่างการแสดงมีผู้ชมที่ไม่พอใจมุกตลกตะโกนขึ้นไปว่าไอ้ยิวระยำ ฟิงค์ตะโกนกลับลงมากูไม่ใช่ยิวกูแค่ดูฉลาด อีกหลายคนเช่นกันเลือกที่จะอยู่ในเยอรมนีต่อโดยปิดหูปิดตามองไม่เห็นความชั่วช้าเพียงเพราะเหยื่อความรุนแรงนั้นไม่ใช่คนรู้จักไม่ใช่คนใกล้ตัว ใน Berlin Story นิยายของคริสโตเฟอร์ อิชเชอร์วูด พระอาทิตย์ยังส่องสว่างฮิตเลอร์ยึดครองเมืองนี้ได้แล้วแต่พระอาทิตย์ก็ยังส่องสว่าง เพื่อนๆของผมอยู่ในคุกหรือไม่ก็ตายผมมองเงาสะท้อนตัวเองในกระจกแปลกใจจังที่ยังยิ้มออกมาได้ รถรางเคลื่อนตัวต่อไปข้างหน้าคนเดินถนนผ่านไปมาบรรยากาศรอบตัวช่างแสนพิสดารจะว่าคุ้นเคยก็คุ้นเคยจะว่าแปร่งปราก็แปร่งปราคล้ายๆกับความทรงจำอันแสนหวานคล้ายๆกับรูปถ่ายดีๆสักใบ กลางกรุงเบอร์ลินมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่กษัตริย์ปรัสเซียเคยใช้พื้นที่ดังกล่าวเป็นสนามล่าสัตว์และนั่นเองคือที่มาของมันเทียการ์เทน ชื่อในปัจจุบันของมัน พรรคนาซีพยายามเปลี่ยนเยอรมนีทั้งประเทศให้กลายเป็นสนามล่าสัตว์เปลี่ยนประชาชนให้กลายเป็นเหยื่อและอสูร ในอาณาจักรที่3ถ้าคุณปราศจากเขี้ยวเล็บคุณก็จะตกเป็นฝ่ายถูกกัดกิน การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวต้องใช้เวลาแม้แต่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ก็ไม่อาจพลิกผันจิตใจคนได้ในชั่วข้ามคืน แต่กระบวนการทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นแล้วอย่างเชื่องช้าและต่อเนื่อง มันเริ่มจากการที่แม้ชาวเยอรมันส่วนใหญ่จะไม่พอใจหน่วยพายุไม่พอใจความรุนแรงบนท้องถนนไม่พอใจจิตรกรสติเฟื่องแต่พวกเขาก็เลือกจะอยู่เงียบๆปล่อยให้ฮิตเลอร์และสมุนเปลี่ยนแปลงเยอรมนีตามใจชอบกระทั่งเปลี่ยนแปลงพวกเขาให้กลายเป็นเหยื่อและอสูร มันเกิดจากสังคมที่ไม่มีใครลุกขึ้นมาตะโกนว่าฉันไม่ใช่อสูรฉันไม่ใช่เหยื่อฉันคือมนุษย์